สบายดียามแลงอยู่กับสวนครัวเด้อพี่น้องเด้อ ดอกเศรษฐีกำลังงาม อันนี้สวนครัวข่อยพี่น้องเอ้ย เออใส่ตะนางเนาะ ผักหอมงามปลูกพอได้กิน สวนครัวอันน้อยๆ ดอกไม้คืองามแท้พี่น้อง งามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย อยู่กับดอกไม้งามงาม งามหลายงามหลาย สวนครัวมีทุกอย่างพันแนวเด้อพี่น้องเด้อ เขือพวง เขือพวง อันนี้ผักหมักหน่อน พอได้ต้มกินเด้อพี่น้อง หันมาทางนี้ก็มีบักนาว บักนาว สวนครัวสวนครัวในบ้านบ่พอสิได้ซื้อเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็ผักตำมินเด้อพี่น้องเด้อ ยอดกำลังป่ง ผักตำมิน ผักตำมินกำลังงาม ออกมานี่ก็เป็นสวนดอกไม้เด้อพี่น้อง สวนดอกไม้ ดอกไม้กำลังงาม ขึ้นไปนี่ก็กกบักยมเด้อพี่น้องเด้อบักยม ยมบักยม สวนดอกไม้ ข้างนั้นก็สวนบักขาม มีทุกหมากเด้อพี่น้องเด้อ สวนครัวพออยู่พอกินเด้อของยายน้องขวัญ ส่ำนี้กัน บ๊ายบาย